สวัสดีครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับผมโดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งมาซื้อการ์ดโปเกมอนแล้วก็อยากจะรู้ว่าความหายากของการ์ดโปเกมอนเนี่ยมันดูยังไงและมีระดับอะไรบ้างนะครับผมซึ่งใครเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เล่นสายการ์ดอยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะเสริมข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปก็สามารถมาชี้แนะ หรือว่ามาเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้นะครับการ์ดญี่ปุ่นนะครับ มันจะบอก rank คร่าวๆเลยตามนี้นะครับ เรียงจากล่างขึ้นบนนะครับ ก็จะเป็น C U R R R A R S R แล้วก็ S A R คือสูงสุดนะครับ C คือต่ำสุด S A R คือสูงสุดนะครับ การ์ดแบบแรกนะครับก็คือแบบ common หรือ C นะครับ วิธีการดูดูตรงนี้นะครับ ด้านล่างเล็กๆนะครับ นี่คือ C นะครับโปเกมอนที่หาได้ง่ายๆทั่วไปนะครับ ผมตามซองเวลาเราเปิดซองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกร่างหนึ่งของโปเกมอนนะครับ ต่อไปคือการ์ดระดับ U นะครับผมอ่านด้านล่างตรงนี้นะครับ U U ย่อมาจาก uncommon นะครับผมก็จะมีความหายากกว่า C ขึ้นมานิดนึงนะครับผมนิดนึงนะครับผมจริงๆแล้วทุกซองที่เปิดนะครับผมของโปเกมอนนะครับผมก็จะเจอการ์ด U ได้นะครับผมอาจจะใบสองใบ ถัดมาจะเป็นการ์ด Rare นะครับระดับ R นะครับผมตรงนี้ครับอ่า ให้ก็โฟกัสนิดนึงครับอ่าก็เริ่มหายากขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นโปเกมอนร่างที่สามนะครับแล้วก็จะเริ่มมีความแบบเงาเงาตรงขอบนะครับผมเงาเงาตรงภาพแล้วนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใส่ sleeve หรือว่าซองใสๆเอาไว้นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเวลาปล่อยทิ้งไว้อะน้องจะงอนะครับเพราะว่าการ์ดพวกนี้โดนลมมากๆแล้วไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเพื่อเป็นการโชว์แล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็นระดับ อาร์ อาร์ นะครับผมหรือว่า Double Rare นะครับก็จะมีตัว R ด้านล่างนี้สองตัวนะครับอ่ะผมให้กล้องโฟกัสนิดนึงครับ ก็จะหายากขึ้นมาอีกนะครับมีความวิบวับวิบวับวิบวับแบบนี้แล้วก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะสำคัญกับชุดชุดนั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ถัดจาก อาร์ อาร์ ก็จะเป็น เอ อาร์ นะครับ ซึ่งใบ เอ อาร์ นะครับผมก็จะมีตัวอักษร A กับ R นะครับ เอ อาร์ มาจากคำว่า Art Rare นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่จะมีอาร์ตเต็มใบนะครับ เป็นภาพโปเกมอน หรือเป็นภาพเทรนเนอร์เนี่ยครับผม ส่วนใหญ่แล้วผมชอบ เอ อาร์ มาก เพราะว่าภาพ เอ อาร์ เนี่ยมันจะบอกเล่าถึงธรรมชาติของโปเกมอนตัวนั้นนะครับ ว่าน้องอ่ะแบบใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะครับ กับเทรนเนอร์คนนั้นหรือกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับผมก็ย่อมาจากคำว่า Super Rare นะครับ ก็คือตรงชื่อเลยนะครับ Super ก็คือขั้นสุดนะครับผม Rare คือความหายาก หายากขั้นสุดนะครับผม เอส อาร์ ส่วนใหญ่แล้ว เอส อาร์ เนี่ยก็จะเริ่มมีราคาที่แพงกว่า เอ อาร์ เมื่อสักครู่นะครับผมอ่ะแล้วแต่ว่าโปเกมอนตัวนั้นเป็นตัวยอดฮิตหรือเป็นตัวยอดนิยมของผู้เล่นการ์ดหรือเปล่านะครับผมโดย นอกจากเป็นโปเกมอนแล้วนะครับยังจะมีใบไอเทมด้วยนะครับ เอส อาร์ Item นะครับผมหรือจะเป็นตัวละครหรือจะเป็น stadium นะครับผมก็คือนอกจากตัวโปเกมอนแล้วเนี่ยก็จะมีพวกเป็นไอเทมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูใกล้ๆนะครับผม ขออนุญาตแกะเพื่อให้ดูในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ขออนุญาตไม่เอาออกจากสลีปนะครับ แรงสุดท้ายนะครับผมเป็นแรงที่สูงที่สุดแล้วก็หายากที่สุดเลยด้วยนะครับผมนั่นก็คือแรง เอส เอ อาร์ นะครับ เอส เอ อาร์ ก็คือ Special Art Rare นะครับ เอส เอ อาร์ เป็นใบที่ เป็นอาร์ตสวยเต็มใบนะครับแล้วก็อัตราการเปิดได้ค่อนข้างยากมากๆนะครับผม ใช้ดวงล้วนๆในการเปิดนะครับ ในแต่ละคอลเลกชันของเซตโปเกมอนจะมี เอส เอ อาร์ ที่สวยแตกต่างกันออกไปนะครับผม การเล่นการ์ดโปเกมอนเนี่ยอยู่ที่ว่าซองซองนั้นของคุณนะครับผมจะเปิดได้ เอส เอ อาร์ ถ้าพูดง่ายๆคือมันก็เหมือนเป็นเป็นไพ่เอ้ยเป็นการ์ดแบบระดับ top ระดับบอส ระดับสูงสุดของเซตเซตนั้น เอส เอ อาร์ ที่ผมมีนะครับผมก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็แน่นอนผมเปิดเองกับมือนะครับ ไม่มีการซื้อ เอส เอ อาร์ ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ บอกเลยว่าแบบราคาค่อนข้างแบบ <coughs> ราคาบอกที่บ้านไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเขาด่านะ <laughs> นะครับผมอ่ะก็ความแพงก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครนั้นนะครับผมมีคนสนใจมีคนชอบขนาดไหนนะครับผมถ้าชอบมากๆอย่างแบบว่าเมกาลิซาดอนหรือว่าเมกาเซอร์ไนท์หรือว่าแบบเออปิกาจูอย่างนี้นะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็นล่าสุดจะเป็นอ่าน้องไคริวนะครับผมเมกาไคริวนะครับผมก็จะค่อนข้างมีราคาที่สูงนะครับสำหรับท่านที่เปิดเจอมานะครับและอยากจะปล่อยต่อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูใกล้ๆนะครับผมซึ่งปกติแล้วผมจะไม่ถอดออกมาจากอ่าพลาสติกใสเลยนะครับแต่นี่เนื่องจากว่าเป็นคลิปให้ดูนะครับผมก็อ่ะผมก็จะเอาออกมาให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเมกาลิซาดอนละกันนะครับนี่ขนาดยังไม่ออกมาจาก top load นะยังสวยขนาดนี้เลยนะ สวย สวยครับไม่ใช่อะไรสวยสวยขออนุญาตไม่เอาออกมาจาก sleeve นะครับสวยมากโคตรโคตรสวยโคตรสวยบอกได้แค่นี้แหละโคตรสวยสวยแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ถ้าถามผมว่าณปัจจุบันนี้นะครับผมการ์ดเมกาลิซาดอน อี เอ็กซ์ อันนี้นะครับผมพาราเท่าไหร่ใช่ไหมนะครับผมเห็นอยู่ในบ้านฟ้านะราคาประมาณห้าเทานะครับนอกจากการ์ดโปเกมอนที่บอกไปนะครับก็ยังมีการ์ดตัวละครนะครับผมอ่าเป็นคนเป็นเทรนเนอร์เป็น item แล้วก็เป็นแบบอ่า stadium นะครับผมสถานที่นะครับผมซึ่งผมขอออกตัวก่อนว่าผมเป็นสายสะสมการ์ดนะครับไม่ใช่สายเล่นการ์ดโปเกมอนนะครับผมหรือว่าในอนาคตอาจจะได้มาเล่นการ์ดโปเกมอนนะครับผมซึ่งการ์ดเหล่านี้จะใช้ในการเล่นการ์ดโปเกมอนครับ และยังมีการ์ดพิเศษอีกนะครับผมโดยจะแบ่งเป็นตามนี้ครับ อันดับแรกพิเศษก็คือจะเป็นการ์ด เรียกว่าการ์ด promo นะครับผมการ์ด promo เนี่ยก็คือการ์ดโปเกมอนที่จะให้มาเฉพาะแพ็คเซเว่นเท่านั้นนะครับแพ็คที่ขายในเซเว่นเท่านั้นจะฟรีการ์ด promo เหล่านี้ โดยจะมีการ์ดโปเกมอนนะครับผมแล้วก็จะมีเซตนั้นว่าเป็นของเซตอะไรนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นของเซตการพังงานของผู้ไร้พ่ายนะครับจะเป็นน้องลาปาสกับคาซุมินะครับผมและการ์ดก็จะมีความเงาเงาแววแวววิบวับวิบวับนะครับผมวิ่ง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 นะครับอ่ะการพังงานของผู้ไร้พ่าย อันนี้เป็นฮิบานี่นะครับของเซตวิวัฒนาการเมกานะครับ นี่จะเป็นน้องเนียวฮะจากเซตของสายใยแห่งโชคชะตานะครับ และจะเป็นน้องภูลินเซตล่าสุดเซตอัคคีสีครามนะครับ ก็จะสวยๆตามนี้เลยนะครับผมใบนี้ก็นักสะสมก็ อาจจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็อาจจะมีราคาได้อยู่นะครับ และพิเศษนะครับผมการ์ดที่จะอยู่ในพวกเซตฉลองนะครับผมเซตแบบ box แบบฉลองอย่าง อี วี หรือว่าอย่าง วิวัฒนาการ Mega Dreams นะครับผมก็จะมีการ์ดพิเศษเหล่านี้นะครับผมจะเป็นการ์ดใบธาตุนะครับอ่าจะเป็นลูกบอลเห็นไหมลูกบอลธาตุตามสัญลักษณ์ตรงนี้ของตัวละครนะครับ นี่คือใบพิเศษนะครับผมใบธาตุนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าการ์ดใบบอลเห็นไหมครับ จะมีลูกบอลนะครับผมซึ่งอาจจะเป็น item ก็ได้นะครับผมอ่าใบบอลก็สวยนะวิบวับวิบวับนะครับ ผมชอบอันนี้มากเลยนะครับผมอาซึมาโอนะครับผมอันนี้สวยมากเป็นการ์ดใบบอลนะครับผมแล้วก็วิบวับวิบวับนะครับผม เป็นงานเทศกาลของญี่ปุ่นนะครับผมสวยมากนะครับ แล้วก็อ่าอาจจะเป็นฟอยล์นะครับผมแบบ โฮโลแกรมแบบเท่ๆแบบนี้นะครับผมเป็นการ์ดพิเศษนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการมาแนะนำว่าแต่ละการ์ดเนี่ยดูความหายากยังไงนะครับผมมีระดับพิเศษด้วยนะครับผมก็คือระดับ เอ็ม เอ นะครับผมซึ่งน่าเศร้ามากผมยังไม่มีทีนะครับผมเดี๋ยวผมแปะภาพให้ตรงนี้แล้วกัน ปิ๊ง นะครับ เอ็ม เอ ก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็หาอยู่นะและอยากได้มาก และเออไม่พูดไม่ได้นะครับผม เหนือกว่า เอส เอ อาร์ นะครับผม ก็คือระดับ เอ็ม ยู อาร์ นะครับก็คือการ์ดทองนะครับผมแน่นอนไม่ต้องมาหาว่าผมมีไม่มีนะครับผมไม่มีนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมแปะภาพให้ดูนะครับตามนี้ครับ อ่านะครับผมหรือว่าจะเป็นเซตเก่าๆที่มี ยู อาร์ นะครับขออนุญาตข้ามไปไม่พูดถึงแล้วกันนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดลำดับความหายากของการ์ดโปเกมอนนะครับผมว่ามีระดับอะไรบ้างนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ